คุณทำแบบนี้ทำไมพิมพ์
ทำไมคะ คุณแต่งงานเพราะโดนบังคับ จะไปแคร์ไอ้นั่นทำไม
ผมไม่อยากมีปัญหา คุณเข้าใจไหม ไม่ว่ายังไงเขาก็เป็นเมียแต่ง แล้วถ้าเกิดคุณเนี่ยยังไม่เลิกทำตัวหาเรื่องแบบนี้แล้วก็ คุณกับผมก็คงไม่ได้เจอหน้ากันอีก
แหม ฉันว่าจะเอาข่าวดีมาบอกคุณสักหน่อย ว่าคุณพ่อของฉันเขียนเชียร์โรงแรมของคุณจนสถานกงสุลติดต่อมาจะจัดงานเลี้ยงสำคัญที่นี่ คุณจะไม่เจอฉันเชียวเหรอคุณสุรวงศ์
มานี่
อารมณ์ดีแล้วนะคะ ได้เงินเยอะขนาดนี้เนี่ย เลี้ยงข้าวฉันสักมื้อไหมคะ
ได้สิ งั้นผมขอตัวไปประสานงานกับเลขาแป๊บหนึ่งนะ รอสักครู่
งานเย็บของเธอใช้ได้เลยนะ ฝีมือต่อลูกไม้ของเธอก็สวย อีกไม่นานเป็นช่างมืออาชีพแน่ๆ
เดี๋ยวกิ่งไปรับให้นะคะ
จ้ะ
สวัสดีค่ะบ้านเดชากรค่ะ แล้วตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ คุณเอื้อมคะ คุณวงไม่สบายค่ะ ตอนนี้ที่โรงแรมค่ะ
เธอว่าอะไรนะ
กินของคาวอิ่มแล้ว เรามากินของหวานต่อดีกว่าค่ะ
คุณเอื้อมคะ ตอนรถที่บ้านไม่มีเลยสักคันค่ะ คุณวงเอาไปทำงาน ส่วนอีกคันคุณพยาเอาไปทำธุระค่ะ
ฉันต้องไปหาพี่วงเดี๋ยวนี้ พี่วงเป็นลมหมดสติไปจะเป็นอะไรมากหรือเปล่าก็ไม่รู้
คุณเอื้อมใจเย็นๆก่อนนะคะ เดี๋ยวกิ่งไปหารถมาให้นะคะ คุณเอื้อม
กิ่ง กิ่งนี่ฉันเอามะม่วงเขียวเสวยมาฝากนะจ๊ะ
กล้าว
กิ่งกิ่งเป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
กล้าวช่วยเรียกรถให้หน่อยสิคุณเอื้อมจะออกไปข้างนอกแต่หารถไม่ได้ เร็วๆสิกล้าวเรื่องใหญ่นะ
อ๋อจ้าจ้าจ้าเรื่องใหญ่จ้ะฉันไปเดี๋ยวนี้นะจ้ะ
ไปสิ
จ้ะจ้ะ
ใจเย็นๆก่อนนะคะคุณเอื้อม ถ้ามีอะไรอันตรายเนี่ยคงมีคนพาคุณวงไปโรงพยาบาลแล้วล่ะค่ะ
เธอไม่เคยแต่งงาน เธอไม่เข้าใจฉันหรอก
ใจเย็นก่อนนะจ๊ะคุณเอื้อม
เย็นก่อนนะคะคุณเอื้อม ทางด้านนู้นค่ะ ค่อยๆเดินนะคะคุณเอื้อม ตรงไปสุดเลยค่ะ ตรงไปเลยนะคะคุณเอื้อม
เอื้อม น้องเอื้อมฟังพี่ก่อน พี่อธิบายได้นะคะ
ที่เอื้อมเห็นมันก็มากพอแล้วค่ะ
แต่ที่น้องเอื้อมเห็นมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะพี่กับพิมพ์เนี่ย
พี่วงไม่ต้องเสียเวลาอธิบายเอื้อม เอื้อมไม่ได้ตาบอดนะคะ กิ่งก้าว เรากลับกันเถอะ
เดี๋ยวก่อนน้องเอื้อมน้องเอื้อม น้องเอื้อมฟังพี่ก่อนสิน้องเอื้อมน้องเอื้อม
พอเถอะค่ะคุณวงคุณเอื้อมเธอคงไม่อยากฟังคำแก้ตัวจากคุณ
เรื่องของนายแกอย่าแส
ค่ะ ฉันเองก็ไม่เคยอยากแสเรื่องของนาย แต่ฉันเคยเตือนคุณวงไปแล้วนะคะว่าให้บอกคุณเอื้อมเธอตรงๆ เรื่องวันนี้คุณวงคงโทษใครไม่ได้หรอกนะคะ นอกจากโทษตัวเอง
นี่กิ่ง
ไปกันเถอะกิ่งไป
ถ้าคุณอุ่นจะแต่งงานก็ต้องเป็นปิงนี่แหละค่ะคุณอุ่นได้ปิงเป็นเมียก่อน
โอ้โห นางปิง ตาอุ่นลูกฉันถ้าเกิดว่าแต่งงานคนใช้อย่างแกนะฉันมีหวังอายคนเขาทั้งเมือง
คุณท่านหญิงจะอายอะไรอีกล่ะคะก็ในเมื่อสันดานคุณอุ่นมากๆเอาคนใช้อย่างปิงเป็นเมียเอง
<laughs> นางปิงนี่แกรู้ไหมตาอุ่นลูกฉันน่ะเขาก็แค่อยากสนุกกับแกเฉยๆนี่แกอย่ามาเหมานะว่าตาอุ่นเนี่ยจะตาต่ำเอาคนใช้อย่างแกมาทำเมียหน่อยเลย
โอ๊ยอย่าเรียกว่าตาต่ำเลยค่ะเรียกว่าคำไปไม่มีหางก็เอาไปทั่วนะจะถูกต้องมากกว่า
อี ปิง กลับแล้วนะ
ฮะ ไม่รู้แหละถ้าเกิดว่าคุณอุ่นได้แต่งงานกับน้ำแต้วปิงก็แฉให้หมดเลยว่าใครกันแน่ที่เป็นเมียตัวจริง อย่านะอย่านะ ยกเว้นคุณท่านหญิงจะมีเงินสักก้อนมาปิดปากปิง
ไม่มี ไม่มีเว้ย ฉันเล่นไพ่เสียหมดแล้วแล้วต่อให้ฉันมีฉันก็ไม่ให้คนอย่างแกเข้าใจยังแล้วแกทำแบบนี้เนี่ยนะมันลามปามแบบนี้เนี่ยนะคุณพี่เขาไม่ยอมหรอก
อย่าทำอะไรก็ตามสบายเลยค่ะปิงไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วอยากมากก็แค่ตายคนก็จะได้รู้กันไปเลยว่าไอ้บ้านเนี้ยเน่าเฟะต่ำตมแค่ไหน
อีปิงอีปิงนี่อีปิงอีปิงพูดอย่างนี้ได้ยังไงอะฮะฉันบอกให้กลับมากลับไป แต่อุ่นนะแต่อุ่นทำไมทำกับแม่แบบนี้เนี่ยหาเรื่องมาให้แม่ทุกวันเลย
แม่ไพ พาคุณอุ่นมาเรื่องอะไรล่ะ
ไพพาตาอุ่นมาขอหนูแต้วค่ะ สิ่งที่คุณเอื้อมเห็นคงไม่จำเป็นต้องให้พวกฉันหรือว่าใครไปใส่ร้ายหรอกมั้งคะ
ถ้าไม่มีขี้ข้าช่างยุอย่างแก น้องอุ้มจะเข้าใจฉันผิดได้ยังไง
แต่เรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเพราะนิสัยรุ่มร่ามของคุณวงเองต่างหาก
ถ้าเกิดว่าคุณท่านรู้เรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยนะคุณวงไม่รอดแน่
แต่อ้นมันทำตัวดีวันดีคืนแล้วแกจะเอาอะไรไปสู้มันได้คะตาอุ่น
อีเป็ดมันตบกูละมันแกล้งตบกูละมึง
พ่อถามจริงๆในเมื่อผู้หญิงเขาแสดงออกชัดเจนอย่างเงี้ยทำไมแกยังดันทุรัง
ถึงกิ่งไม่รักก็ไม่เป็นไรครับผมแค่ไม่อยากให้เขาลำบากก็เท่านั้นครับพ่อ
อีไผ่อีเต้า อีนี่ นี่แล้ว
คนโง่แต่อวดฉลาดอย่างพวกแก จะเอาอะไรมาชนะฉันกับลูกได้
เขาเอาไปได้เพียงแค่ตัว หัวใจมีแค่เธอเสมอ เป็นของเธอ ไม่มีวันยกให้ใคร แม้ว่าเราไม่อาจเคียงกันคำว่ารักที่มีความหมายและคือคนสุดท้ายที่ฉันจะกอดด้วยความรัก
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube ช่อง 8 กันด้วยนะครับ ดูช่อง 8 กดเลข 27